สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนเบิดสมองสุบอน FC ที่ฮักแพงทุกคน
โอ้ยมื้อนี้มากินเค้กพี่น้องไปตลาดปากซองมาไปซื้อเค้กมา อะไรเนี่ยทำไมมันเป็นเส้นเป็นสายอย่างนี้
ซื้อเค้กมา ไปซื้อยาให้ได้พ่อ
ไปซื้อยาให้พ่อพี่น้องแล้วก็ซื้อเค้กมากินพี่น้องเลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอย่าดึงนั่นน่ะลูก มาเด้อกินเค้กนำกันเด้อพี่น้องอะ ดึงตูดขึ้นมาเนี่ยตัน
น่ะให้พ่อเขา
เอากล้องเฮาคือบ่อยากแจ้งว่ามื้อ ยังบัด เอาเสือไม่ในสิเช็ดหน้ากล้อง เสร็จหน้ากล้องมาด้วยพี่น้องแป๊บหนึ่ง คือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง กินกินกินเอา
เอามีดตัดนะแม่แบ่งไว้เขาน่ะ
เอา แต่มันสิเปื้อนมีดนะ
นะนี่ตัดมานี่
เอา มันสิเปื้อนมีดนะตากินแล้วก็จงไว้
โทรศัพท์กับประตูของป้าเสีย
อือฮึ มีอะไรเบียร์ช็อกโกแลต พี่น้องมาเด้อพี่น้องกินเค้ก
กินเค้กเนาะ แซ่บไปแล้ว
บ่มีวันเกิด เจโบก็ซาบพานี่บ่มีวันเกิดกินบ่พอจะคำ บ่มีวันเกิดพี่น้องมีแต่วันตาย
อ้าว มันเกิดมาบ่มี
บ่มีได้จัดทุกปี
บ่มีได้แม่มีแต่วันเกิดเองที่เนี่ย
ตัดขางเดียวเด้อตัดขางนี้เด้อ
เมื่อน่ะก็อาบน้ำแล้วก็ไปตัวเขา
แซ่บเนาะ
กูเปียกว่า ถ้าจะไปนอนน้ำพอใหญ่พอใหญ่ไปหมอ
เอาปักซองซองมือเลยพี่น้อง เอาปักซองซองมือเลย ไปซื้อยา
ตักระฆังนี่
ไปซื้อยาให้พ่อนะซองมือเลย
ตักระฆังนี่ไว้ให้ ไอ้เรียกก็แบบปัด
บ่ต้องให้ล่าง
เที่ยวมากินเบิดอยู่แล้ว ผู้ใดอยาก
สบายดีป่ะลูกมันยัง
มาแล้ว สบายดีป่ะลุง
กินเค้กนำกันเด้อ
กินเค้กเด้อ
กินเค้กนำกันเด้อ
ทำไมตูดเที่ยมกินบ่ท้อยอย่างนี้นะ
ต้องกินดอกเลย
แน่ใจ
ข้างในเป็นอะช็อกโกแลต
รู้สึกอยู่ข้างใน
ยังหนัง
พิมพ์
ครีมสีแดงบ่ เขาว่าสิเขียนชื่อบ่ บ่ว่ะ ซื้อไปกินเล่นซื่อๆบ่ได้วันหยัง
ใจมันบ่แซ่บ
ใจมันเป็นช็อกโกแลต
เฮ้ยมันเรา
คือบ่กินเจ้าของน่ะตักกินแต่ครีม ร้านก็
เหี่ยเด้อลูก
เช้าเสียงกันน่ะพี่น้อง ใจมันแซ่บหาเพิ่นน่ะฉลาดตักเป็นตักเป็น
บ่โลตัสกับน้องเมียมาอยู่ อย่าแล้ว
พอแล้ว
กินหน่อยนะ
ตอนนั้นเขาจะบ่ได้กิน
โอ้ย เขาสองคนหนึ่งเขาสามคน
บอก มากินอีกชั่วโมง
เขาจะจงไปตั้งครึ่งหนึ่งสองคนค่ะ น้องพี่น้อง ที่มาพอจะทำ เป็นยังบัน
ขับท้องแล้ว มันก็เดียวขับท้องเลย
เช้านี่พี่น้องเช้านี่เงาะพัวจนหาย บัดมากินเค้กยันพัวบ่ได้กินยาแหละว่าซะ ขี้เกียจคนงอพัว
ยังเดือด อ่า บอกลูกตัดกระสะเบีย
ตัดหางนี่ครับ ตัดหาง แน่อิ่มเลย มันจะไปแช่ไว้ใช่ปะ
ไปยกขาขึ้นก็จะบ่ง่ายเงอะจะบ่
เออเนาะพ่อใหญ่ปีนลังกาลงหันแล้วลูก พอกมานั่งดิ
เอาไปนอนตีขอ หนังเฮืองไรกะ ยามันสีอับเหนียวท้อง
เป็นได้สามมื้อนี่ กับบ้าน ว่านี่นั่งบ่ได้เลยมันเสียบ เสียบ เป็นเอิกผู้บ่ใส่หยาบใส่ลังบ่ บัดมื้อนี้คือนั่งเฮิงได้ มันบ่เสียบแห้งบ่ได้บ่
เสียเงินไปเลย เรียนลุกลุกลงปุกเปกปุกเปก
ลำใสลำใสเฮาว่ะ ลำใสโพงบ่จ้ะ ปกเปกปกเปกแลนขึ้นแลนลงบ่ เอาไป
ว่าให้เขาอีกจ้ะ เอาอีตู้นี่ดิ
ตุพูดละ หมูเสียน้องเขาเลย
นะ
เอาสิเอาเขาแต่อันถาดมัน
กินคำหนึ่ง
บ่เปื้อนตู้เย็นบ่
บ่นี่สิห้องแต่ต้น ตัดเอาแต่ต้น
ยังเหี่ยว
เป็นมันเบิดเลย
ฮะ
เป็นมันเบิด
ต้นไหนกับเบิด
อยากคนโลกนะ
คุณ ผีเสื้อสมุทรกับยักษ์โคโนบ่ เฮาเป็นผีเสื้อสมุทรบ่
เนาะเหี่ยวมาแล้ว เหี่ยวมาแล้ว ที่มันแสบ
มื้อเช้านี่เฮ็ดหยังบ่ เออขาใหม่ขาใหม่หน่อยไผ่ เอาติดเลย เสียงค่ะ
พอแล้วลูกผมมันเหี่ยก่อน มันเย็นมันจะเป็นตอน มันเป็นเยลลี่ เนาะ
ต้อง
กินแน่
กินบ่อิ่มบ่
กินไม่อิ่มกล้วยพอแล้ว
พอแล้ว
อีกหนึ่งพอเลย
พ่อเนาะ เขาสิเห็นนำเบิดเลย
กินหมดแล้วก็แหละพอปันเขาสิเห็นนำแล้ว
ไป
เอาไปทิ้งขยะนี่หมู
ไปบ่อนเผาไผ่ไปด้วยลูกเด้อ
บนเท้าไผ่นะไป ต้องมาเล่นโทรศัพท์
โอ้ยเกาะ อากาศก็หนาวแหละพี่น้อง โอ้ยคือตุ้ยแท้ใส่เสื้อ ป้านะเขาว่าขอจอยคนตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้น คิดว่าสิเศร้าหนาวแล้วพอหนาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อหยังมาซื้อแต่เค้ก
เบิ่ง ออกแถว
ยายอ้วนมากเลย
เบิ่ง
ว่าเรื่องเลย เป็นไรใครเนี่ยบ่มัน
อัดคลิปอยู่ โอ้ยอ้ายเกือบตายปาน้องเลย
โอ้ย
เบิ่งแน่นะอ้ายว่าสิใจขาตายดะมื้อนะ
โอ้ย
อ้าย
เอ้า
เจ็บทรมานแห้งว่าสิไปก่อนไปทำมูอีก
บ่ทรมานแล้วผู้นั้นก็สิตายเพราะผู้นั้นอามึงน่ะก็ได้ เดี๋ยวจักสิเฮ็ดได้ใด
มีแต่นอนอันนั้นก็บ่
มาเยี่ยมอ้ายพี่น้องยายมาเยี่ยมอ้าย
อันนั้นก็มีแต่นอน
นอนนอนแล้วก็บ่นอนซื่อ
อ้าวก็
ข้าง
ๆข้าง
เจ็บบ่อ้าวกะ
ถามว่าเจ็บบ่ผัวบ่เจ็บบ่ข้างบ่
แล้วเจ็บไปละเจ็บอันนี้
อืม
แม่นอหลีบ่ว่าอยากกินแต่แนวดิบแนวแดง
โอ้ยบ่ได้กินถึงแล้วก็ยา
บ่เดี๋ยวเอาพี่ปอบปันเบ้า
บ่ให้กินแล้วก็ว่านนี่ลูกเคยไป
ของเราเคยกินดิบเนาะ
เคยไปตึกแหก็ได้ปลามาก็งามเนาะ
ป้า
ปลาขาวน้อย
แต่ก็เห็ดดิบให้กิน
แล้วก็อีก
เฮ็ดแล้วก็กินสองสามคำหั่นน่ะ บ่ให้กินก็ยากกินแล้ว
กินแล้วนะความยังมีชีวิตอยู่
กินก็สิกินหลายปานใด
คนเฮาน่ะกินโลดคันมี
เจ็บลอยๆพอแล้วนะเราเจ็บลอยๆแล้วฮะมันเสียบมันนูน
คันบ่มีแล้วก็เบิด
อันนั้นเราบ่ได้เสียบได้นู่น
โอ้ยหนูเรา
เราขึ้นเฮือนลงตารางเราก็เมื่อย
บอก
เมื่อยเช้าไว้ว่า
คือว่าบ้าหมอ
เฮาว่านางเฮิงแล้วเขาไปนอน
เราบ่ไป
เป็นน้ำปอดเราบ่จ้ะ
เราบ่ไป
มันจะเผื่อยามันเสียบเสียบนูนขึ้นเนาะนอน
แล้วว่าคันแม่นพาอีพ่อไปว่าอ้าวก็สิไปว่ะ อีพ่อเราหูพอญาติเราแล้วเราบ่ไป
ว่าสิไปแล้วสิเอาเราไปเราบ่ไป
โอ้ยเราอยากเสียเงินคือสิแม่บอกเราว่าบ่ได้เสียวันนั้นนี่สมโนครัวไปยื่นแค่30,000
ไปก็คือเก่าแล้วอ่ะ
เสียหั้นแหละคลินิกท่านหมอแววมันบ่แม่น
บ่เราก็บ่เข้าคลินิกตัวเนาะก็เข้าห้องหมอนี่ ก็ไปยื่นคลินิกมันก็เสียแล้ว
ห้องหมอเมืองเท่านั้น
พังทางไหนก็พอแล้วทางนั้น
ห้องหมอแกงปอกก็แค่30,000
มือนั้นลูกเราสิเบิด มือสู้กินเบียร์อยู่เฮือนอีเอวหั่นนี่
อ้าวนะ
เออ
เออ
ไอสิเว้าบ่ทั้งไอแล้วเมื่อยแล้วจนแหลบ่ที่บ่แดน
โอ้ยปอดเราขึ้น เจ้าคือบ่บอกเฮาแน่จ้ะ
ไผสิได้บอกเนาะ
ไปเบิ่งอ้าวมึงแน่ก็บอกว่าอ้าวมึงเป็นก็บอกว่า
ไปเว้นวาง ไปเว้นเพาะ3 โมงพาขึ้นไปหาหมอบ้านเฮาแล้วบ่ได้ไอได้ยัง
อืม
ไปเอายาไปแล้วแหนนท้องสิก็มากินยาเช้าแดด ขับมาแล้ว ไอบ่าย
ปอดขึ้น
จนบ่ได้นอน
ปอดเราขึ้น
บ้านนี้ตื่นมาอีอันหอบขึ้นไป
โซซ่ากับลุงบัดนี้ตะกี้
หอบ หอบขึ้นไปอีกยามมื้อเช้าไปปลุกหมอรีซอร์พันนี่ เอายาหมอรีซอร์มากิน ก็เช้าบ้านเช้าแล้ว
อืม
มีแต่ปวดบ่าบ้าน
อืม
นั่งกว่าเนี่ย
หัวยังเว้าเนาะมันผ่า
อีพ่อก็ห้องมานั่งพี่
ย่างขึ้นไปยัง
เอ้า
ตัวจ้าสิไปทางใดว่ากูสิตายเลย
อย่าพิงเลยเด้อหักผมมาได้นี่
นั่งพี่พอ
สิไปหาอ้ายก็บ่ได้บ่ได้พอไปว่ะ
ตรงนี้ก็เป็น
ปัวกับพ่อปัว
โอ้ยสองไอ้น้องมาจอบกันพี่น้อง
อ้ายกับพ่ออ้าย เฮ็ดแน่
เป็นใจสะอาด เป็นใจสะอาดตัวเอง
ใส่สะคือกันหั่นแหละ
อืม
ขออีคำกัน
โซ่ตะกี้โทโซ่อีพอโซ่แข่งกับหญ้า
เรา อืม
ป่วยแข่งกันกับหญ้า บาดนี้หญ้าเสียเลยอ้าวโซ่ป่วยแข่งกับอีพอบาด
อืม กินข้าว เราบ่กินข้าวคือหยังเราก็
อืม
เรากินอยู่ข้าวเทื่อละสามนี่แหละห้องเทื่อ เราเถื่อกับใบมะขามเนาะ
อืม อืม
เราเถื่อกับอันกิน แนวกินหั่นแหละปิ้งหั่นน่ะเทื่อละสามนี่แหละ กินบ่ดูดอกกินมื้อหนึ่งสองเทื่อ
อืม เทื่อละซ้ำซ้ำนี่ปั้นซ้ำนี่
เออปั้นสามนี่แหละหาใบมะขามมักมีหั่นเด้
<laughs> โธ่ เออถือว่ากินแซ่บและปั่นซ้ำ
เรา เรากินได้อยู่ทางเราบ่อยากได้เขา
เนาะพี่น้อง อืม
หากเอามาให้เรากิน
อยากกินหยังซะ คือบ่ซื้อนมซื้อนิ่มให้เรากินแน่
มันยังเราก็บ่อยากนม ก็เราเอาถ้าเรากินนมเราไอลูก
บ่
กินโอวัลตินเราก็ไอ
มันพิษบ่
ก็นั่นน่ะมันปอดบ่
ปอดเคยไปกวดก็ยังปอด
ก็กินยาแก้ปอดนั่นน่ะ
ไปกวดก็มันดำเนาะในปอดแล้ว
เราบ่ได้กินได้ได้ เนี่ยว่าสิให้บำรุงน่ะ เราบ่อยากเราเห็นเราก็ยังเห็นอยู่
ไปกวดแล้วก็ยังเป็นเกี่ยวกับปอดเนาะ ขนาด20 เดือนแล้วก็ยังเป็นปอดเนาะลูกสาวเรานั่นล่ะน้อยแม่ป้า
จังว่าน่ะ
คันดำๆก็ปอดเปื่อย
มันปอดเปื่อยมันก็ตายแหละป้าเนี่ย
พอแล้วมันเริ่มไอ้นี่เขาพอของพอหันยังดำดำ
ถ้าว่าเราปอดเราเป็นแบบปอดแห้งมากกว่า
ไปกวดนะยังมันยังดำเขาดำเขาดำเขาไปแล้วเฮิงก็ ลง
ลุงน่ะเบิ่งแล้วก็คือเราดีอยู่หน้าตาเราหักแต่ว่าเราหักเป็นอยู่ในท้อง
เราเจ็บ
เมื่อวานนี่นะเจ็บหนาย่นหนาพี่ชัง
เราเจ็บทางใน เราจนนั่งบ่ได้
ก็เจ็บนะ นั่งก็บ่ได้บัดนี้หายใจก็บ่ได้
คือ
หายใจ
หายใจ
บ่โทร
แห้ง
แห้งน่ะ
ไปพาคุณซะ
หาย
หายใจแห้งน่ะบ่ได้
หายใจแห้งก็บ่ได้นั่งก็บ่ได้ว่านนี่
สิพอบักเตยจนขามจังเมื่อ ทางบ่พอนะ
หือ
เตยน่ะอยู่บ่พอนะบ่หวานจนขาม
อืม อยู่เบิ่งพ่อแล้วมาเจาะพ่อแล้วก็อยู่เลย
ก็ไปเวียกนั่นน่ะ
อืม
อย่าว่ากูบอกมึงกี่คำกี่หนอย่าไปบอกหลาน
อืมคือแต่งตัวงามแท้นอนหล่อบ้านเหมือน
บ้า
บอกบ่เลยเนี่ยกูบอกมึง
สิไปขึ้นมาคาม
มันเชื่อ
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายด
บ๊ายบายสบายดี
ี